เมื่อเช้าวันนี้ไต้ฝุ่นหินน้ำหน่อลดความแรงลงเป็นระดับกลางแล้ว และค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่ช่องแคบบาชิ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยทางทะเล ขอให้เรือในน่านน้ำตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงช่องแคบบาชิ เพิ่มความระมัดระวัง อย่างไรก็ตามแม้ไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงเป็นระดับกลางแล้ว แต่ทิศทางการเคลื่อนที่ยังคงมุ่งหน้าไปทางเหนือ ประกอบกับอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ อาจทำให้ไต้ฝุ่นมีกำลังแรงขึ้น
我们预估这个台风它未来它的暴风圈还是有持续扩大的趋势。
ตั้งแต่เย็นวันนี้เป็นต้นไปจนถึงเย็นวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกมากขึ้น จากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าปริมาณน้ำฝนในนิวไทเป เทาหยวน ชิงจู และพื้นที่ภูเขาอาจสูงถึง สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร นักอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ว่าปัจจุบันไต้ฝุ่นยังไม่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปตามแนวขวาง หากมีการเบนทิศทางไปยังทิศตะวันตกขณะเคลื่อนตัวไปทางเหนือ อาจมีการประกาศเตือนภัยทางบกขึ้นผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าตั้งแต่บ่ายวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกชุก ให้ระวังน้ำท่วมมันเกิดจากปริมาณน้ำฝนสะสม ในพื้นที่ภาคกลางและบริเวณภูเขาจะมีฝนตกเป็นบางส่วน ตั้งแต่ชิงจูขึ้นมาทางภาคเหนือและบริเวณชายฝั่งทั่วไต้หวัน จะมีลมกรรโชกแรง อย่างไรก็ตามคาดว่าไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวออกไปในวันอาทิตย์นี้ แนะประชาชนหลีกเลี่ยงกิจกรรมบนพื้นที่ภูเขาและริมทะเล ล่าสุดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเกาสงจับกุมแรงงานเวียดนามรายหนึ่ง ทำงานในไต้หวันอย่างถูกกฎหมายมาเป็นเวลา สิบ ปี นอกจากจะมีอาชีพเป็นลูกจ้างของโรงงานเหล็กแล้ว ยังรับจ้างขนของย้ายบ้าน เป็นดีเจ รวมถึงบ่มสุราจำหน่ายอย่างผิดกฎหมาย ในที่พักพบของกลางเป็นสุรา สามสิบ ถัง ปริมาตรราว สี่ร้อย ลิตร เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่านอกจากแรงงานต่างชาติรายนี้จะจำหน่ายสุราที่บ่มเองแล้ว เขายังเป็นนายหน้าหาคู่แต่งงานเพื่อขอเดินทางเข้าไต้หวันอย่างถูกกฎหมาย เขายอมรับว่าเงินเดือนที่เขาได้รับนั้นไม่เพียงพอ อีกทั้งยังใกล้ครบกำหนดกลับประเทศของเขาแล้วด้วย สหภาพแรงงานระหว่างประเทศกล่าวว่าแรงงานเวียดนามรายนี้ต้องจ่ายค่านายหน้าถึง สามแสน กว่าเหรียญ เมื่อได้มาทำงานที่ไต้หวันแล้ว รายได้หลังจากหักเงินที่ส่งกลับบ้าน เงินที่ต้องจ่ายค่านายหน้าไต้หวันเดือนละพันกว่าเหรียญค่าอาหารและค่าที่พัก ค่าประกันภัยแรงงานและประกันสุขภาพ ทำให้เขาเหลือเงินติดตัวไม่มาก
分期付款还这个所谓国外的中介费以外，每个月还要交给台湾的中介，再扣那个每个公司的膳宿费用，收入上其实是很少的。
อย่างไรก็ตามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเกาสงกล่าวว่าแม้แรงงานต่างชาติเวียดนามรายนี้จะเดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมาย แต่ไม่สามารถทำงานอื่นนอกเหนือจากที่ได้รับอนุญาตได้ เขาจึงถูกส่งตัวดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนกฎหมาย วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อยืนยันในประเทศ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย และเสียชีวิต สามสิบหก ราย ยอดผู้ติดเชื้อทะลุ สามหมื่น รายเป็นเวลา สี่ วันติดต่อกันแล้ว ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคคาด บี เอ ห้า จะระบาดสูงสุดในช่วงกลางเดือนกันยายน หากไม่ได้รับวัคซีนเพียงพออาจติดเชื้อซ้ำได้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมองว่าไต้หวันกำลังเดินหน้าสู่การอยู่ร่วมกับไวรัสเหมือนประเทศอื่นๆ ตราบใดที่การแพร่กระจายต่ำ และจำนวนผู้ป่วยอาการรุนแรงไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็สามารถอยู่ร่วมกับไวรัสได้นอกจากนี้องค์การอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ อนุมัติวัคซีนไบวาเลนต์สูตรใหม่จากไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่สามารถรับมือกับสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า ได้ ขณะเดียวกันก็เกิดข้อถกเถียงขึ้นว่าวัคซีนโมเดอร์นาที่มีอยู่ในไต้หวันตอนนี้ประสิทธิภาพไม่มากพอสามารถรับมือกับสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ได้เท่านั้น ระยะนี้โดรนของจีนลุกล้ำเขตดินแดนจิงเหมินและหมาจู่หลายครั้ง เมื่อวานนี้มีโดรนลุกล้ำเข้ามาอย่างน่านฟ้าซืออี้หลังยิงพลุขับไล่ไม่เป็นผล จึงใช้กระสุนจริงยิงโดรนร่วงลงทะเลเป็นครั้งแรก จีนประณามไต้หวันที่ใช้อาวุธจริงยิงโดรนของจีนตกทะเล อย่างไรก็ตามทำเนียบขาวสหรัฐกล่าวว่าการกระทำของไต้หวันนั้นสมเหตุสมผล ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเน้นย้ำในพิธีเชิดชูเกียรติทหารว่าจีนใช้กลยุทธ์ที่คลุมเครือผนวกกับสงครามข่าวสารข่มขู่ไต้หวันทั้งทางวาจาและกำลังทางอาวุธ อย่างไรก็ตามไต้หวันจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างรุนแรงที่สุด
我再次的强调，我们不会挑起争端，但不代表我们不会反制。
สถานการณ์ช่องแคบไต้หวันยังไม่สงบ ล่าสุดกองทัพเรือพบเรือต้องสงสัยบริเวณชายฝั่งเหิงชวน และได้ส่งสัญญาณขับไล่ออกไปแล้ว เมื่อวานนี้พบเครื่องบินรบจีนหลายลำ รุกล้ำน่านฟ้าตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวัน จากสถิติพบว่าในเดือนสิงหาคม จีนมีการรุกล้ำเส้นกึ่งกลางน่านฟ้าทุกวัน ส่งผลให้สถานการณ์ช่องแคบตึงเครียดยิ่งขึ้น